น้ำมันนี้
เออสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาเช่าอยู่กับช่อง แฝด Station นะครับ วันนี้เราก็มาดู หมูดำภูพานนะครับ ผมนะนี่ก็สวนเขานะครับ เรามาถึงสวนเขาแล้วครับ นี่นี่คือทางเข้าสวนเขานะครับ ผม หมูดำฟาร์มนะครับ เราจะเข้าไป สอบถามเจ้าของฟาร์ม แต่เจ้าของฟาร์มออกไปธุระข้างนอกนะครับ นี่ก็จะเป็นสวนของเขานะครับ ผม นะ นี่เขาก็จะมีการกงตะข่ายเลี้ยงนะ อันนี้นะครับ อืม นี่คือฟาร์มของเขานะครับ ก็จะมีหมูดำแล้วก็มีไก่ดำนะครับ ผม แล้วก็เป็นเกษตรผสมผสานมีทั้งกบมีทั้ง อะไรหลายๆอย่างครับ นี่คือสวนของเขาเลยนะครับ
มันมันตัวใหญ่กว่าป่ะ
ใช่ผมมันเลี้ยงง่ายครับผมแล้วสำหรับยาวมันโต ได้ขาออกครับผม
มันโตเร็วกว่าเลี้ยงง่ายกว่า
อ๋อ
เหมือนไก่บ้านๆเขาเลยนี่ เขาเรียกว่าไก่อะไรนะ
ไปตามสายครับผม
ไก่สามสาย
ไก่สามสาย
ครับผม
อืม
อืม
เนื้อมันสีไก่ทั่วไปเลยบอกครับไม่สีดำ
เนื้อมันปกติเลยครับแต่มันนุ่มกว่าผม มันนุ่มมันอ่อนครับผม
อืม ไก่สามสาย นี่ก็จะเป็นไก่ สามสายนะครับผม ของภูพานเขานะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นบ่อกบนะครับผม
ในแดงบ่ ตั้ม
บ่อกบ
ขอตั้งใหญ่แดง
เลี้ยงใส่กระชัง
ตั้งใหญ่แดงไปขยายในสระจังหน่อยนึง
ก็จะมีแหนแดงครับผมนี่ อันนี้คือฟาร์มหน้าฟาร์มของเขานะครับ ก็จะเลี้ยงไก่นะครับผม เป็นไก่ สาม สายพันธุ์นะครับผม แล้วก็มีเลี้ยงกบ จากนั้นเราก็จะเข้าไปดูด้านในนะครับ ผม มันก็จะมี หมูดำภูพานครับ เขาก็จะปลูกแบบผสมผสานนะครับ ดูบรรยากาศพื้นที่เขาอากาศดีมากนะ นี่มีลิ้นจี่ด้วย นี่ปลูกลิ้นจี่ไว้นะครับ ปลูก ผสมผสานนะครับ กล้วย มีระบบน้ำอย่างดี นี่ก็จะเป็น โซนหมูครับ เป็นหมูดำภูพานนะครับเนี่ยเขามาดูกัน นี่ก็เป็น ฟาร์มของเขานะครับผม อืม นี่นะครับ นี่ นี่ อันนี้ไม่ใช่หมูดำนะ นี่หมูขาว
โอ้ดูล็อกพ่อพันธุ์
นี่ ก็จะเป็นหมูดำนะครับ พ่อพันธุ์นะตัวนี้ นะ
โอ้
หมูด่างก็มีนะ
ดูล็อกพันดูล็อก
ซื้อมาให้มัน
พันธุ์ผสมก็มีครับ หมูด่าง
ซื้อมาให้มันอยู่ในนาจักโตนึง
เออหมูด่าง
ดูว่ามัน
อันนี้
ดูต้นไม้เลี้ยงเนาะ
หมูดำ
จับมันครับผม
นี่คือฟาร์มของเขานะครับ เป็นหมูดำนะ ดู นี่ นี่
โอ้แม่พันธุ์ตัวใหญ่
นี่ตัวแม่พันธุ์นะครับ เป็นหมูดำนะครับผม ของภูพานนะครับ เป็นหมูสายพันธุ์ดูล็อกนะครับผม นี่คือลูกเขานี่ นี่
อัน
ขายออกเล็ดเลย
เรือเท่านี้
ขายแม้นเรือเท่านี้ เพราะว่าอันมันขายออกไปเรื่อยๆเนาะไปส่งพะนาเมื่อกี้ก็เล่าไปก็จักโตค่ะ ห้าโตหกโต
อืม
ยังยังบอกค่าข้าวช่วงนึงเฮ้ยรับโทรศัพท์ไม่ใหญ่เลย อันช่วงนึงค่ะ
พี่น้อง
ถ้าลูกมันมีเท่าไหร่นี่เขาสิซื้อยกคอกยก
มาไก่ได้คนมาไก่ได้
นาแก่บ่บ้านไหนนาแก่
อืม
มาผสม เพิ่นมาไก่ได้ดิ พี่น้องมาไก่ได้ดิวะ
มาแต่นาเก๋แต่ว่าจะกลับ
แต่ว่าจะเอากลับไปอำนาจ
จะได้มาเจริญกว่านี้
โอ้เรโน่โอ้ยสุ
ไปอำนาจ
อืม
อันอันอันนี้คือคือสิมืออำนาจกันหมดเลยป่ะคะ
ผมมาจากผมอยู่เนี่ยผมมากรุงเทพ
อ๋อ
พี่น้องสิครับผมนะ
มักหมูบ่
ผู้เลี้ยง
ร้านอยากได้หมู
บ่หมูนี่บ่
พันธุ์ดำเนี่ย
นี่ก็ออกจากงานมางานนี่
โอ้ จากจะเสียดหยัง
เห็นแล้วบ่ไก่
เอาเลยเอาเลย
ไปยืนด้วย
เลย
อัน
ตัวเมียครับ
อันนั้นใกล้ยังบ่พอเดือนนะคะ
อืม
ตัวพูดครับตัวเมียเหมือนตัว
ประมาณเดือน
นี่ตัวเถอะ
เออประมาณเดือนครึ่ง
อันนี้ตัวเมีย
ก็คือปล่อยได้แล้ว เดือนครึ่ง
อันนี้นะคือ
ยังยังยังเพิ่งสุดเกินสองเดือน ถ้ากว่านั้นน่ะมันสิโตใหญ่
สองพันห้าครับ
สองพันสองพันนี่ละ
เออให้พี่น้องมาเรื่องสองพัน
โอ้ใหญ่เติบ
ปกติสองพันกับสิน้อยกว่านี้อยู่
ใหญ่เยอะ
โอ้อันนี้ใหญ่บ่นี่
ใหญ่
ง่ายแล้ว
พิเศษเลยเป็นบ่นี่
ปกตินะคือคือถ้าถ้าออกนม
ออกมาปุ๊บนี่คือตัวพันห้าเลยนะ
ตัวละพันห้า
แต่
อันนี้อันนี้รถพิเศษเลย
ครับ
ค่ะ
ราคา
อันนี้จากเดือนละครับประมาณจากเดือน
อันนี้สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่าจะสามเดือน
นี่ตัวนี้นี่งามตัวนี้งามนี่
ตัวตัวตัวแต่ตัว
ตัวแม่บ่
คู่เลยแหละ
แม่หมดเลย
แม่แม่มัดบ่
แม่ครับแม่เมื่อครับแม่เมื่อครับ
คู่เลยอ๋อแปลว่าคู่
ตัวผู้ตัวผู้ตรงโน้นครับตัวผู้เห็นไหม
คู่กระตับใส่เนาะ
ครับตัวผู้ตัวตรงโน้น
ถ้าเขาอยากเอาไปเป็นคู่แล้วมันผสมพันธุ์กันได้ไหม
ได้ครับได้
ได้
ได้
หรือต้องแยกพ่อแม่
ก็เอาอันนั้นก็ได้
บ่บ่ครับเอา
เอาตัวผู้
เอาตัวผู้
คู่ของเขามาผสม
เอาเอาเอาคู่หนึ่งถ้าถ้าสมมติว่าจะเอาแม่สี่หรือผู้ผู้หนึ่งก็ได้ถ้าจะเอาแม่เป็นสิบหรือแปดก็เอาผู้หนึ่งก็ได้คือคือผู้ตัวเดียวอยู่
ถ้
ตัวเดียว
คนละแม่นะเนาะ
แล้วบ่แล้วบัดนี้ถ้ามีมันปุ๊บแล้วเฮาจะ
ถ้า เอาผสมเทียม
ถ้าไม่ได้ลูกตัวนี้มาปุ๊บแล้วจะผสมเทียมหรือว่าผสมตัวเอาหมูโคอื่นมาผสม
อืม
บัดนี้คือ
เขามีผสมเทียมพร้อม
เข้ายาให้มาติด
เออหมายความ
ลูกมัน
แต่ว่าผสมเทียมนะก็คือถ้าถ้าถ้าเราบ่มีประสบการณ์ถ้าจะเบิ่งบ่ออกว่ามันเป็นสัตว์หรือบ่
ทาง โอ้ยากอีก
อืม
แสดงว่า
ถ้าเอาน้ำสิง่าย
คือเอาเอาตัวผู้ไปมัน
มันมีตัวผู้เพราะมันติดกันเองเลยนะ
สบาย
ถ้าสมมติว่าปกติ
เขาสิรู้กันเอง
ครับลูกกันเองเลยครับแม่แม่ลูกกันเองเลย
คือ
สบายครับ
แม่มันที่ที่รุ่น
เอาตัวผู้ไปนะสบาย
อันนี้ยัง
เออจะพูดไปนำ
มันยังเหลือตัวบัวอ้วนปะได้
เอาสิลดปัญหาเรื่อง
ตัวที่อ้วนๆใหญ่ๆตันๆนะเขายกไปเบิดแม่มันค่ะ
คือไปจิบเลี้ยง
เพราะว่าส่งแถวแถวพนาเจ้านั่นก็เอาไป ตัวละเกือบสองร้อยโลเนาะร้อยห้าสิบร้อยหกสิบโล
ครับตัวผู้ตัวนี้
ค่ะ
ขายไปได้ตัวนั้นนะ
ค่ะ
เขาซื้อไปเลยซื้อเป็นโลบ่
เอาไปเฮ็ดแม่พันธุ์ค่ะ
อ๋อเป็นแม่พันธุ์
ผสมให้
ผสมให้เรียบร้อย
ไปคือเขารอคลอดเลย
ไปรอคลอด
อืมเขาก็เลี้ยงไว้รอคลอดเลยนี่ก็ดี
ครับ
แล้วมันจะมีมีรุ่นนะนะมันจะมีตั้งแต่เอ่อถ้าถ้าโตบ่ใหญ่บ่ได้เนาะโตพอดีแม่สาวสิก็ตัวละอันแปดพันเก้าพันตัวละหมื่นหมื่นสองแล้วแต่ขนาด
มีหลายราคามีหลายราคา
เนาะ จะมีหลายราคาคือแปลว่าพร้อมท้องไปแล้วรอคลอดเลยแบบนี้นะคะ
อันนี้ไปเลี้ยงกับบ่เฮิงกันนี่นะรุ่นนี้รุ่นนี้ไปเลี้ยงบ่เฮิง
เพราะว่าช่วงช่วงนั้นหมูหมูมันเป็นราคาแห้งเนี่ยก็คือแบบว่าหมูหมูยังบ่ได้ออกลูกนี่คือแบบไอ้พอมันออกมาสิเขาสิจองยกคอกเลยสิแม่สิผูกบ่จักเอายี่สิบสามสิบโตคือแบบโอ้ขายเดือนเดียวได้เงินเจ็ดหมื่นเดือนนั่นล่ะโอ้พี่เรื่องดีเด้
เล่นน้ำพนันนะ
จ้าแต่ว่าแต่ว่าปีนี้คือแบบว่าเศรษฐกิจเนาะเขาก็เข้าใจแน่
วันนี้ดรอปลงธรรมดา
ค่ะนั่นแหละพวกหนูก็เลยอ่ะหมูกะแต่ก็นะออกมานี่ย่านมนี่ยี่สิบห้าวันนี่ได้ย่านมประมาณสิบมื้อนี่ตัวละพันห้าแหละท่านเขาไปติ๊กเขาจะมีหมูให้เขา แต่ว่าปีนี้คือคือว่านี่แหละนี่ ปกติรุ่นนี้มันบ่ได้ได้ แต่ว่าเท่ากับขายไปตามสถานการณ์เนาะเออนั่นแหละกินง่าย
มันเป็นตาแข็งแรงเพราะมันกิน
ค่ะ
สีดำกินง่ายกินทุกอย่าง
กินได้ทั่วที่
ต้นกล้วยอย่างสิ
อืม
ซับให้ถ้าบ่ซับก็โยนเข้าไปล่ำมันก็แห้งกิน
โอ้ กินหมด
อืมใบกลมใบกล้วย
เอาตัวแม่ตัวนึงโอ้ตัวผู้ตัวนึงแหละตัวแม่สองแหละเนาะ
อยากเอาลองไปทดสอบเลี้ยงเบิ่งก่อนเฮากับ
ไอ้ถ้าถ้าอยากให้ติดก็ติดได้แล้ว รุ่นนี้แต่ถ้า
ผสมได้แล้ว
ค่ะแม่นอันหมูที่พวกหนูได้มาคู่นึงค่ะ เป็นหมูข้อเดียวกัน ก็คือแต่แต่ถ้าจะเอาลูกมาผสมพ่อน่ะบ่ได้ได้
ครับ
แต่ถ้าเป็นเป็นลูกกับลูก
ผสมได้
ได้ค่ะ แต่ว่าจะเอาเอาเอาลูกมาผสมแม่หรือเอามาผสมพ่อน่ะบ่ได้เขาก็เอาไม้มาแทงแทงเป็นหูนี่แหละแทงแทงแทงแล้วก็เขาเขาผสมกากน้ำตาลเนาะถ้าสมมุติว่ามันตันนึงสิกากน้ำตาลสิบโลผสมยีสต์โลนึง
อืม
น้ำสองร้อย
แล้วก็น้ำตาลอีกสองโลสิต่อน้ำสองร้อยลิตรก็ตีตีถ้าถ้าเขาถ้าเขามีเครื่องอย่างเฮ้ยปุ่มลงแล้วมัน
เอ่อออกซิเจนบ่
บัวนะ
เออแบบว่าบ่
เออเครื่องเครื่องละพันสองพัน
ไม่เช่นให้ แบบเขาเขาตีให้มันเป็นเป็นฟองให้ให้มันเกิดฟองนะ
นะเขาก็ตี
ตีมันเข้าเข้ากันง่ายๆไป
เครื่องกวน
นี่ที่เขาเขาค่อยๆเทบซันมันจะเป็นก้อนเป็นกลุ่มเขาค่อยๆเทแล้วก็ตีวนวนวน
ยีสต์ที่เขาเฮ็ดขนมนะบ่
ครับยี่ทำขนมปังนะครับยี่ทำขนมปัง
แต่แต่ถ้า
ยีสต์
ถ้ายีสต์สำหรับซัดก็มีแต่ว่ามันแพงโลละห้าร้อย
โลละห้าร้อยเอายี่ทำขนมปังก็ได้
เอายีสต์ขนมปังก็ได้ค่ะเอสเอสให้มันเกิดจุลินทรีย์นะถ้าถ้าตีตีให้มันเกิดฟองเกิดอย่างเนาะบัดนี้เขาพักไว้จะสิบยี่สิบนาทีแล้วเขาก็จับมากับเขาแทงหูนี้ไว้เนาะเขาก็เทราดเลยค่ะ
อืม
เออเทราดบ่ซักก็เอาไม้แทงกล้วยไส้โค้งให้มันให้พยายามให้น้ำมันลงหลายๆค่ะแม่น
ว่าไงถ้าเขาเทน้ำปุ๊บนี่มันจึงจะเพิงได้ซะน้ำมันจะบ่ลงพื้นไหน เขาต้องเทให้มันเป็นรูนะมันลงพื้นนะ
แล้ว มันจะหอม
มันสีหอมอันนี้
มันจะหอมนะหอม
มีโปรตีนเกินนะหมักไว้สิบห้าวัน
อืม
ไอ้
ได้แล้วมันกิน
ครับ
มันซีเอสให้เกิดโปรตีนถ้าเฮาวะถ้าให้กินแบบนี้โปรตีนบ่อยากมี
โปรตีนมาจากนี้
ค่ะ แล้วเขากับเอาค่อยๆน้ำมีแต่ตักให้เลยแล้ว
ตักให้เลยก็เอาห้ามเอาห้าม
คือหมูมันหลายเนาะแต่แต่ถ้าเอาหมูเขาบ่หลายเขาก็ตักตักใส่กระมังเขาก็เอาห้ำหัวอาหาร เออ ผสมผสม ถ้ามีอันพักนี่เขาก็ผสมใส่น้ำกันเลยก็ได้ค่ะอืมแล้วก็เทให้
มันก็ประหยัดได้อยู่นะใช่เกลือกากมัน
ประหยัดได้หลาย
ประหยัดต้นทุนได้หลายครับ
ประหยัดต้นทุนได้หลาย
มันราคาถูกเนาะกากมัน
จ้ะ
อันถ้าในค่อยที่ห้าโลละสิบห้าสตางค์เดี๋ยวนี้
ตันละ
ตันละ
ตันตันละร้อยห้าสิบ
โอ้
ส่วนหนึ่งตันละสิบบาทส่วนหนึ่ง
ช่วงนึงค่ะตันละห้าสิบ
ส่วนหนึ่งตันละสิบบาท
ให้มันเจริญเติบโตใหญ่เร็วเนาะ
ใหญ่เร็ว
มันจะได้ความเชื่องแบบไก่ไข่ แต่จะได้เอ่อความการเจริญเติบโตที่เร็วแบบไก่เนื้อ และจะได้ความเนื้ออร่อยแบบไก่บ้านแบบนี้นะ
อืมแล้วก็ความทนทานแบบนี้
มาผสมแทน
โอ้นะครับสำคัญเออคืออยู่
แต่ถ้าไก่บ้านในนี้ห้าพันสี่ห้าเดือนไปเด้มันเวลาสี่เดือน
ก็ขายขี้
ขายขี้ในฟาร์มก็ได้เป็นแสนแล้ว
อยู่ที่สวนบ้าน
ขายขี้ในฟาร์มก็ได้เป็นสวนได้เป็นแสนแล้ว
แม่ครับแม่หมดเลย
ปีนึงได้หลายกว่าเข้าเฮามาทงอีก
ตอนตอนนี้นะ
ยี่สิบกว่าไร่พื้นที่นะ เดี๋ยวนี้เราก็จะมาดูมาอีกโซนนี้ก็จะเป็นไก่ไข่นะครับผมนะ นี่ก็ โรง โรงเก็บฟาง อืม
แต่ทางเพิ่งจะเป็นงัว
อืมมีทั้งวัว มีทั้งไก่ มีทั้งหมู มีทั้งมีหมดทุกอย่าง
ขี่ใส่สลาหมูเลยปล่อยออก
อืมอืม
ก็เลยว่าสิลง
นี่เรามาดูฟาร์มไก่ไข่ของทางสวนนะครับผม
ขาหมดแล้ว
อันนี้ไก่ประมาณเป็นเดือน
อืม
อ่ะอันนี้ใกล้โยกใกล้สิฮอดปีได้หลายเดือนแล้ว
อืม
จะก็คือ
อาหารให้ยังไง
ซื้อมาต้องมาเลี้ยงเหิงหรือมาจังไข่ไหม
อันถ้าคุณเขาซื้อไก่สาวมา มันก็แล้วแต่ฟาร์ม
อืม
มันก็แล้วแต่ฟาร์มไอ้ บางฟาร์มก็
นี่เลี้ยงแบบนี้
สามเดือนเขาก็ปล่อยแล้วสินะ บางที่สามเดือนเขาก็ปล่อยแล้วค่ะ เขาก็ต้องนำมาคุมที่เป็นเดือนสองเดือนนะ
อืม
แต่ว่าบางฟาร์มเขาถ้าขับไปตัวลูกค้า
ดูเจ้าของเขาให้ไก่
เออถ้าเอามาเลี้ยงว่างอาทิตย์จริงๆนะมันจะไข่แล้ว นี่มันอยู่ที่อายุไก่ที่มานำเขา
อืม ให้อาหารจากมือครับนี้
มื้อละสองคาบค่ะ
เช้าแรงบ่ อืม เวลาไข่เวลาไข่เวลาขี้มันก็ร่วงลงไปเลยขูดเนี่ยสบายเห็นไหม
เออ ว่าเลี้ยงได้นี่ซื้อมาเลี้ยงจัก
อืมเลี้ยงแบบนี้
เอาเลี้ยงแบบนี้มันง่าย
เลี้ยงจักสิบยี่สิบตัวนะ
อืม
คือขังไว้ให้มันกินอย่างเดียว สะอาดพร้อมนี่ปูพื้นซีเมนต์เลยเออ
อืม
อืม
และเฮ็ดซีเมนต์แล้วก็เฮ็ดแบบนี้เนาะ
ยกขึ้นให้มันสูงอากาศมันโปร่ง
นี่ ถ่ายเบิ่ง ตัวอย่าง
อืมโอ้ถ่ายอยู่
นี่นี่ไข่ออกแล้วนี่ไข่ออกแล้ว
อืม
ไข่ออกแล้ว
นี่เวลาไข่มันก็จะออกมาแบบนี้
โอ้เวลามันไข่มันก็
มันจะกิ้งออกมาแบบนี้
กิ้งลงมาติ
มันจะไหลมาเอง มันเอียง
ไข่ที่มันก็จะเอียงลงมานี่แล้วก็ไข่มันก็จะลงมาแบบนี้สมมุติว่า ก็จะลงมาแบบนี้
เบอร์อะไรเนี่ยเบอร์ศูนย์
อืม
เบอร์
น่าจะเป็นเบอร์หนึ่ง
เบอร์สองนี่
ฮะ
เบอร์สอง
เบอร์เบอร์เบอร์สอง
เบอร์สอง
อืม
เบอร์สอง
อืม
ถามคนซื้อประจำ
แสดงว่าไก่ยังสาวอยู่
นะวิธีการ ให้อาหารไก่ง่ายการจัดการง่ายนะครับไข่ร่วงมานี่ ขี้มันจะลงข้างล่างแล้วก็เอาแกบมา โรยนะครับเพื่อที่จะให้ขี้มันลงไปที่แกบแล้วก็จะเป็น
เวลามันจะกินน้ำ
ปุ๋ยหมักขี้ไก่แกบนะครับโอ้โหสุดยอด อืม อืม อันนี้สวนยังไงพองสวน
ทวีศักดิ์ฟาร์ม
ทวีศักดิ์ฟาร์มนะครับผม
เวลาขี่ตักเอาลง
นี่คือฟาร์มไก่ของเขานะครับเป็นระบบนะครับผม
เวลาไข่มันก็จะลงมาออกมาทางนอก
ยอดมากเลยนะครับ
คือถ้าพยายามให้ในช่วงเช้าๆสิอากาศเย็นๆมันจะกินอาหารได้หลาย
อืม
อืม
อันนี้คือสำหรับยามร้อนนะแล้วทีนี้เอ่อถ้าตอนแรงๆสิเฮาเทไว้ให้มันกินกลางคืนนำเลย
อืม
อ่า แล้วกลางคืนพวกหนูจะมีไฟแบบนี้นะคะจะเป็นอันนี้จะเป็นไฟโซลาร์เซลล์ด้วยนะ
อืมไฟโซลาร์เซลล์เนาะ
แต่ก็จะเป็นพวกไฟฟ้า
พอกินน้ำ
กลางคืนมามันก็จะอันนั้นอันนี้อันนี้หลอดไฟกันยุงถามว่า อ่าหลอดไฟกันยุงเป็นสีส้ม
สีสีสีแดง สีส้มเนาะ
อ๋อ
ๆถามว่าหลอดไฟจำเป็นไหมก็จำเป็นเพราะว่าถ้าสมมติว่ามันได้รับแสงสินะ
อืม
มันจะช่วยในการเอ่อ จะไงล่ะให้ให้ไข่นะแบบว่า เอ่อช่วยในการออกไข่เร็วขึ้นนะนะ ว่าง่ายคือ
กระตุ้น
ให้เข้า
ช่วย
ในการออกไข่
เออแม่นให้ให้ไข่ให้ไข่ให้ไข่ออกเร็วขึ้นแล้วอันออกหลุดออกจากพวงเร็วขึ้นนะแล้วก็
ไฟมันมีส่วนกระตุ้นในการ ในการออกไข่
ถ้ามันหลุดออกจากพวงเร็วขึ้นมันการสร้างไข่มันก็จะเร็วขึ้นไหมบ่ล่ะ ค่ะนั่นแหละ
โอ้
อืม
วันหนึ่งวันหนึ่งได้กี่แผงครับนี่
อ่าถ้า
วันหนึ่งวันหนึ่ง นี่คือไข่
แผงแผงหนึ่งนี่มันจะสามสิบฟอง
อืม
เออแผงหนึ่งนี่สามสิบฟองถ้าไก่ร้อยตัวก็อยู่ราวๆสามแผง
อืมร้อยตัวสามแผง
อ่าถ้าถ้าไก่สองร้อยตัวกับหกแผงเจ็ดแผงแบบนี้นะคะ
อืม
ต่อวันนะเนาะ
ค่ะ ค่ะจับจับขาจับขา มันกระโดดออกแล้วทำป้าได้ค่ะ
โอ้โหครับ ไปลูกไป ไปแย่งกันมาลูกแย่งกันลูก เอาปีเลยบัดนี้ปีเลยครับ พี่สาวอีกบ่
เอาที่โตเป็นยังไงหมูถือปาน
เอ้ยตัวนี้บอกไม่ใช่ไร
ปกติก็ได้ ขายปลาให้เห็นว่า
ลองเรียกมาก่อนครับ
ปีเลยบัดนี้ปีเลยครับปีเลย ปีเลยครับ
ผมกับปู
เห็นมีแต่ปูกับเสื้อมันเลยกันไหนเสื้อมัน
เรียกเพิ่นลงครับผม
มีบอก เย่เรา
ได้แล้วหมูดำไก่สามสายพันธุ์
หางดำครับไก่สามสายพันธุ์
มีมีอย่างนี้นะครับพันธุ์ไก่ใส่
มีกระดูกหางดำแล้วก็ไก่พันไข่แล้วก็ไก่
ไก่เนื้อ
และไก่เนื้อ ไก่เนื้อคือไก่เนื้อบ้านบ้านเรา
แม่ไก่เนื้อ
บ้านเรา
บ่ได้ไก่
หรือ
ไก่ มีไก่บ้านไก่เนื้อแล้วก็ไก่ไข่
ไก่บ้านกับกระดูก
ไก่ไก่เนื้อนะไก่ไก่ขาวๆเห็นปะ ที่เป็นพันธุ์เนื้อที่เขาเลี้ยงเนื้อโดยเฉพาะนะ มันจะใหญ่เร็วพันธุ์นั่นนะ
พยายามมาตากแดด
เขาเขาก็นอนนอนลงจานๆลง
ครับ
ให้มันอันนั้น
โอ้ครับมันเนแดงเนาะโอ้เต็มเลย อันนี้มันใหญ่ครับนี่บ่เนแดงนี่
อัน
มันเป็นเนแดงสายพันธุ์นึงได้มั้ยไมโครฟิล่าดิ
เกล็ดทองค่ะนี่นะ
เห็ดทอง
พันธุ์นี้มันจะทน
ทนแดดทนตัวหน้าถ้าหน้ามันสีตายเร็ว
แต่ถ้าไมโครฟิล่านะมัน เขาเขาต้องมั่นทำเสาให้มันอันนี้ก็พอตักออกแล้วอย่าให้มันแน่น
ทำสาวก็คือตักออกมาเหลือหน่อย
แน่น
ให้มันขยาย
พยายามตักค่ะตัก
พืชแบบ
ตักให้มันหนาแน่น
นี่พืชขายได้
เอ้ยนี่ปลูกปลูกอันนี้ก็ดีได้
ตัวผู้ ตัวผู้กับ
อันสองค้านี่กำลังขึ้นปลูกน้ำหลัง
อืมอันนี้เก็บไปขายป่ะครับนี่
เก็บคู่มือค่ะแม่น
เก็บคู่มือกับถั่วเนาะ
จะได้ไปตลาด
ก็ได้อยู่มือละสี่ร้อยห้าร้อยอยู่ อันนี้เก็บขายหลายโลแล้ว
มือ
โอ้มือละสี่
แค่นี้นะ
ส่วนสามสี่ขนาดแล้วมื้อนี้
ส่วนแค่นี้บ่
สามสี่แถว
อันฟ้าคุณอีกค่ะ
อืม
อันฟ้าคุณก็มีอยู่แต่ว่า
แหนแดง
อันนี้มันปรุงดินจังไดคืองามแท้
อันอันนี้
ใส่ขี้หมูขี้หมู
ดินเก้า ดินเก้าใส่ใส่ขี้ไก่ขี้หมูนี่แหละ
อ๋อเก้า
จ้ะ น่าก็ใส่พุ่นเท่าเดียวนึง
โอ้มีน้อยนะขยายได้เนาะ
จ้า ขยายฟาร์มกระมังกระมุ่งนี่ก็ใช้งาน
เราเอาประสบการณ์เราเป็นตัว
ครับวันนี้ก็ได้กลับแล้วนะครับผมวันนี้เราก็
เอาประสบการณ์เรา
กลับแล้วครับเราก็จะได้ไก่
แม่ละวะ
ไก่สามสายพันธุ์แล้วก็หมูดำภูพานนะครับที่ไปเลี้ยงนะครับผมนะครับคลิปนี้ก็ ก็แค่นี้ก่อนนะครับผมวันนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม
ครับทางตรงเลย
โอเคครับ
อ่าขอบคุณครับผมครับผมครับครับ
คุยกันมาจบ
เดี๋ยวก็โทรหากันใหม่
นี่บ๊ายบาย
ครับผมโทรมาทานเรื่อยเอา
นี่คือเจ้าของสวนนะครับ